เพื่อนๆวันนี้เอาเงินของประเทศสหรัฐอเมริกามาให้ชมกันนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เรียกว่า เหรียญเพนนีนะครับ มีบุคคลสำคัญนะครับที่อยู่ในเหรียญนี้นะครับเท่าที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ ท่านผู้นี้คือ ประธานาธิบดี อับราฮัมลินคอล์นนะครับ เป็นประธานาธิบดีคนที่สิบหกของสหรัฐอเมริกานะครับ ท่านดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยท่านมี การนำประเทศผ่านพ้นสงครามกลางเมือง นะครับ แล้วก็นำไปสู่การเลิกทาสในสหรัฐอเมริกานะครับ นี่คือ ท่านประธานาธิบดี คนที่สิบหก อับราฮัมลินคอล์นนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูว่า มีอะไรบ้างนะครับในรายละเอียดนะครับ เรามาเริ่มจากด้านบน นี่ครับด้านบนระบุ ไว้นะครับ In God we trust ก็หมายความว่า เชื่อในพระเจ้านะครับ อันนี้เราลอง เลื่อนลงมาทางด้าน ซ้ายมือนะครับ จะมีตัวอักษรระบุไว้ว่า Liberty นะครับ ก็คืออิสรภาพ ครับแล้วก็มาทางด้านขวามือนะครับ ระบุคริสตศักราชเอาไว้นะครับ หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบสาม ก็คือเป็นปีที่ระบุการใช้ เหรียญนะครับ ที่ออกแบบมาเป็นลักษณะนี้นะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ตอนนี้เรามาดู ลายเส้นกันชัดๆอีกทีนะครับก่อนที่เราจะไป ดูด้านหลังกันนะ ตอนนี้เรา พลิกกลับมาดู ด้านหลังนะครับ ที่เห็นตรงกลางนี้นะครับมาเริ่มที่ตรงกลางนี้ก่อน เป็นอนุสาวรีย์นะครับที่ระลึกถึงท่านประธานาธิบดีนะครับ ในรายละเอียดของอนุสาวรีย์นี้นะครับผมใช้ดู ขยายขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ให้เพื่อนๆดูนี่ ครับตรงกลางนะครับถ้านับจากซ้าย ช่องที่หกตรงกลางเพื่อนๆจะเห็นคล้ายๆลักษณะ มีเงาดำๆตรงนั้นตรงนี้คือ เป็น รูปปั้นของท่านประธานาธิบดีนะครับ อยู่ใน อนุสาวรีย์นี้นะ นี่นะเพื่อนๆจะเห็นช่องที่หก นะครับ ทีนี้เราไปดู ภาพรวมของ ด้านหลังนี้ครับเริ่มต้นจากด้านบน ก็มาดูรายละเอียดนะครับ ก็มีระบุไว้นะครับ United States of America นะครับ ด้านล่างเลื่อนเลื่อนลงมานะครับมีอักษรเหมือนตัว E นะครับแต่เป็นภาษาลาตินนะครับ แล้วตรงกลางก็จะเป็นอนุสาวรีย์ ครับแล้วด้าน ล่างสุด ก็จะระบุมูลค่าไว้นะครับ หนึ่งเซนหรือหนึ่งเซน ก็คือ หนึ่งในร้อย นะครับ ของดอลลาร์คือหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะมีอยู่ร้อยเซน แต่วันนี้ก็จะเป็นถ้าเทียบเป็นเงิน บาทของเราอันนี้ก็เท่ากับประมาณหนึ่งสลึงนะครับ ก็เท่ากับหนึ่งสลึงเพราะหนึ่งสตางค์นะครับหนึ่งสตางค์ นะครับของเราก็คือหนึ่งบาทก็มี ร้อยสตางค์อันนี้ก็คือ หนึ่งเหรียญก็มีร้อยเซน ก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ให้ดูภาพ ลายเส้นนะครับ ในรายละเอียดชัดๆ นี่นะครับ ความคมชัดของการปั๊มเหรียญออกมา ครับแล้วก็นี่คือ เหรียญนะครับเพนนี ก็คือ เหรียญหนึ่งเซนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในร้อยของ ดอลลาร์นะครับ ครับและนี่ก็คือ เงินสหรัฐอเมริกานะครับที่เอามาให้ ชมกันนะครับ โดยในเหรียญพันนีนี้ครับ ก็จะมี บุคคลสำคัญนะครับคือท่านประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนะครับประธานาธิบดีคนที่สิบหกของสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้แล้วก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ